สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับ ต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ ที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับ รวมถึงต้อนรับหน้าใหม่น้องใหม่ทุกคนเข้าสู่วงการ Cryptocurrency ด้วยนะครับผม วันนี้ครับมีประมาณ สอง ข่าวนะมาอัปเดตกันนะในเรื่องของ FTX นะครับ รวมถึงเรื่องของโจไบเดนครับ ในเรื่องของอเมริกานะเรามาดูกันว่า สอง ข่าวนี้น่าสนใจยังไงนะครับตลาด FTX ครับ เปิดตัว FTX ยุโรปครับ บุกตลาดคริปโตในยุโรปนะฮะ แผนกใหม่นี้เนี่ยตั้งอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ครับ โดยมีฐานเพิ่มเติมในไซปรัสนะครับ สอง ปีหลังจากการเปิดตัวตลาดซื้อขาย Cryptocurrency ครับ เอฟ ที เอ็กซ์ ดอท ยู เอส ครับ ในสหรัฐ FTX ก็ได้จัดตั้งตลาดใบอนุญาตเทียบเท่ายุโรปในไซปรัสนะครับ ขอบเขตนะฮะยุโรปของแพลตฟอร์ม FTX นะครับ ได้รับอนุมัติจากไซปรัสครับ หน่วยงานกำกับดูแลตลาดทางการเงินของไซปรัสครับ ตลาดนะฮะประกาศแล้วนะฮะในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับผม FTX ยุโรปครับจะนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการทั่วเขตเศรษฐกิจยุโรปครับผ่านบริษัทการลงทุน นะครับ ที่ไม่ปรากฏชื่อนะฮะที่ได้รับใบอนุญาตให้ดำเนินการทั่วทั้งภูมิภาคครับแหมมีปกปิดกันด้วยนะฮะแผนกนี้เนี่ยมีสำนักงานใหญ่ในสวิตเซอร์แลนด์ครับและมีฐานเพิ่มเติมในไซปรัสนะครับ FTX ยุโรปครับดูเหมือนว่าจะเป็นตลาดซื้อขายคริปโตในยุโรปเทียบเท่ากับ เอฟ ที เอ็กซ์ ดอท ยู เอส ครับซึ่งเปิดตัวบริการชาวอเมริกันในปี สองพันยี่สิบ ครับ และตอนนี้เนี่ยมีมูลค่ากว่า แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับหลังระดมทุนได้ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับในเดือนมกราคมนะครับก็เมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งจะมีข่าว FTX ครับทำตลาดในทางในยูเครนด้วยนะฮะว่าถ้ามีประชาชนชาวยูเครนนะครับเปิดบัญชีกับ FTX เนี่ยก็จะมีการแจกนะครับเหมือนเป็นเหมือน AirDrop นะเป็นเงินดอลลาร์ด้วยนะครับก็ก็ให้แบบช่วยเหลือแหละชาวยูเครนนะครับในการ ใช้ชีวิตนะในการลี้ภัยต่างๆด้วยก็ถือว่าเป็น เป็นอีกหนึ่ง ผู้ให้บริการกระดานนะฮะมาใหม่แต่ว่าค่อนข้างมาแรงนะฮะตอนนี้นะครับมาเราดูกันอีกหนึ่งข่าวนะฮะที่เกี่ยวกับโจไบเดนครับ ประธานาธิบดีสหรัฐครับโจไบเดนครับลงนามคำสั่งผู้บริหารนะฮะเพื่อออกกฎหมายเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลครับ เเขาได้ลงนามในคำสั่งผู้บริหารที่เกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับแม้จะกลัวว่าคำสั่งดังกล่าวเนี่ยอาจส่งผลกระทบด้านการปราบปรามโดยใช้กฎระเบียบในอุตสาหกรรมคริปโตก็ตามครับแต่เนื่องจากเนื้อความภายในนั้นเนี่ยเป็นไปในเชิงบวกครับทำให้ในปัจจุบันดูจะมุ่งเน้นไปที่การประสานงานและรวบรวมความพยายามจากหน่วยงานภายในต่างๆครับโดยใช้นโยบายระดับชาติให้เป็นหนึ่งเดียวกันครับ คำสั่งดังกล่าวในกำหนด หก ประเด็นหลักที่รัฐบาลกลางมีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศของสินทรัพย์ดิจิทัลครับได้แก่นะฮะอย่างแรกนะฮะการคุ้มครองผู้บริโภคและนักลงทุนครับสองนะครับความมั่นคงทางการเงิน สาม การรวมทางการเงินครับ สี่ นวัตกรรมที่มีความรับผิดชอบนะครับ ห้า ความเป็นผู้นำทางการเงินระดับโลกของสหรัฐอเมริกาครับและ หก ครับการต่อสู้กับกิจกรรมทางการเงินที่ผิดกฎหมายครับแหมข้อนี้ขาดไม่ได้เลยนะ คุณโจไบเดนเนี่ยยังแสดงถึงศักยภาพของสินทรัพย์ดิจิทัลครับในการขยายการเข้าถึงบริการทางการเงินและช่วยรักษา ความเป็นผู้นำทางการเงินระดับโลกครับของสหรัฐอเมริกาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่กระทรวงพาณิชย์ครับกำหนดกรอบการทำงานเพื่อให้มั่นใจว่าสหรัฐเนี่ยสามารถแข่งขันในด้านสินทรัพย์ดิจิทัลได้นะครับ คำสั่งดังกล่าวครับยังสั่งให้กระทรวงการคลังเนี่ยจัดทำรายงานเกี่ยวกับอนาคตของระบบเงินและการชำระเงินครับและสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐทำการวิจัยและพัฒนา ซี บี ดี ซี ครับที่มีศักยภาพออกมาในอนาคตต่อไป การลงนามคำสั่งนี้ครับมีขึ้นท่ามกลางสถานการณ์นะฮะตึงเครียดเลยระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนครับโดยความกังวลของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะใช้สกุลเงินดิจิทัลเพื่อหลบเลี่ยงการคว่ำบาตรจากตะวันตกครับก็ยังคงมีอยู่ตลอดเช่นกันนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมันหลีกเลี่ยงได้ยากนะการใช้สกุลเงินดิจิทัลในการหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรนะครับและตอนนี้เองรัสเซียเองก็ หลีกเลี่ยงโดยการไปซบทางจีนนะจะใช้เงินหยวนจีนนะครับโอ้โหจีนก็ ดันนะหนุนเต็มที่เลยนะครับแหมไม่ค่อยจะเปิดเผยตัวเลยนะฮะ ก็ เราก็ต้องจับตาดูต่อไปแหละใช้คำนี้เหมือนเดิมนะฮะว่า อเมริกาเนี่ยที่อยู่เบื้องหลังนะครับคอยจะเป็นแบ็คให้กับยูเครนเนี่ยเขาจริงๆแล้วจะว่าอเมริกาตีกับรัสเซียมันก็ใช่แหละแต่เพียงแค่ไม่ได้ตีกันตรงๆนะครับเป็นการ หนุนกันเข้าไปตรงตรงบริเวณตรงกลางนั่นคือระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะจีนก็หนุนรัสเซียนะฮะอเมริกาก็หนุน ยูเครนนะฮะแทนที่แหมอเมริกากับจีนมันนะแต่จะตีตรงๆก็ตีไม่ได้แหละนะครับนะก็ต้องไปไปหนุนกันตรงกับพื้นที่พิพาทตรงนั้นนะครับ ก็โอเคหวังว่าจะเป็นข่าวที่มีประโยชน์กับทุกท่านนะครับเราเห็นกันแล้วครับว่าตอนนี้แม้แต่อเมริกาก็เริ่มขยับแล้วในเรื่องของเอ่อเงิน Cryptocurrency นะครับ รัสเซียยูเครนไม่ต้องพูดถึงครับชัดเจนมากๆนะครับ เราเองคนไทยนะฮะจะมัวแบบเพิกเฉยกับเรื่องนี้ไม่ได้นะฮะเราต้องหันมาสนใจมันเต็มที่จริงจังได้แล้วนะครับแล้วก็ลองนะฮะให้มันเป็นทางเลือกหนึ่งเลยแหละทางเลือกหลักๆเลยในการถือสินทรัพย์ในยุคใหม่นี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่มองแต่สินทรัพย์เดิมๆที่เคยคุ้นเคยกันมานะครับยังไงก็ ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ จะได้ดูด้วยกันหลายๆคน แล้วก็อัปเดตข่าวสารไปด้วยกันนะครับ และคุณยังสามารถเติมชานมให้กับผมได้ เติมพลังให้ผมทำงานดีๆแบบนี้ต่อไปนะฮะเพียงนี่เลยฮะช่องทางเหล่านี้เลยโอนมาได้นะครับจะ True Money Wallet ธนาคารกสิกรนะ KBank นะครับ หรือว่าถ้าเป็น USDT หรือว่า บี ยู เอส ดี ก็สามารถดู address นะครับใน description ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ลงลงไปดูกดลงไปดูข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากเห็นคลิปทุกคลิปของช่อง zacknowbody ก่อนใครนะ ดูทุกรายการนะของเรานะดูทุกตอนของ Cryptotalk เนี่ยสามารถกด Subscribe ครับ ตรงนี้เลยกดกระดิ่งได้เลยฮะ คุณจะเห็นคลิปก่อนใครแน่นอนนะครับ ก็ฝากติดตามรายการของเราด้วยนะฮะ อย่าง Cryptotalk นี้ก็เจอได้ทุกวันเลยนะแปดโมงเช้าทุกวันนะครับ ผมจะพยายามทำแบบไม่ให้มันขาดตกบกพร่องเลยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ